วันนี้เนยจะพามารับชมกับกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ หนึ่งจุดเก้า รุ่น Z ค่ะ รถปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ส่งเริ่มต้น เก้าพัน เจ็ดปี แปดสิบสี่งวดนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ไกลต่างจังหวัดเนี้ยค่ะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกที่ดิลกแล้วก็ทักมาได้เลยจ้า ก่อนจะพารับชมออปชันนะคะ เปิดห้องเครื่องคันนี้ให้ดูก่อนค่ะ สภาพคือสวยเดิมรับประกันเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะกริบกิ๊บแบบนี้เลยค่ะ น้ำมันเครื่องเนาะไม่มีเยิ้มไม่มีรั่วซึมนะคะ แต้มโรงงานตามจุดต่างๆค่ะ อยู่ครบทุกจุดเลยคานด้านหน้าไม่มีรอยสีโป๊มานะคะ แผ่นเพจสวยๆเดิมๆไม่มีตัดต่อนะ หัวน็อตไม่ขยับค่ะ น็อตฝากระโปรงเนาะ น็อตคาน แก้มซ้ายแก้มขวาค่ะ แนวสปอร์ตเดิมโรงงานเลยค่ะ ออปชั่นสำหรับรุ่น Z นะคะ กระจังด้านหน้าเนาะคาดด้วยโครเมียมสวยๆ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มี daylight ตัดหมอกคู่หน้า ไฟเลี้ยวคู่หน้าเนาะ อยากหล่อกว่านี้แต่งแม็กเพิ่มเติมได้นะ อันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานเลยค่ะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ซูมดูด้านล่างนิดนึงจ้า รับประกันเลย สวยเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อนะคะ อ่า ตัวยกสูงเนาะ มาพร้อมบันไดข้างค่ะ ไฟเลี้ยวหูกระจกระบบ แอล อี ดี รุ่นนี้นะคะ แคปหลังเปิดได้ขึ้นลงสะดวกเลย ภายในห้องโดยสารกว้างแบบนี้เลยนะจ๊ะ เบาะนั่งเป็นเบาะหนังเนาะ คุมโทนด้วยสีดำ ดีไซน์โอบกระชับลำตัว ปรับสูงต่ำได้ ปรับเอนนอนได้ตามสรีระได้เลย รุ่นนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติเนาะ ขับขี่ง่ายๆ สบายๆนะคะ คุณผู้หญิงได้ คุณผู้ชายดี คอนโซลด้านหน้าไม่มีร่องรอยขีดข่วนสักนิดเลยนะ นี่เลยค่ะพวงมาลัยมีล็อกความเร็ว cruise control ให้ด้วยค่ะ เป็น multifunction เนาะ ควบคุมเครื่องเล่นได้นั่นเอง หน้าจอ touch screen สัมผัสเชื่อมต่อทุกความบันเทิงได้หมดเลย แอร์ปรับมือหมุนนะคะ เกียร์อัตโนมัติเนาะ เบรกมือ manual ค่ะ บำรุงรักษาง่ายอ่ากระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะแบบว่าบุหนังเนาะสวยๆ รับกันกับมือเปิดค่ะ ปรับไฟหน้าตรงนี้เลยจ้า มีโหมด auto stop ให้ด้วยนะคะอ่ะให้ดูหัวน็อตนิดนึง นี่จ้ะรับประกันสวยเดิม ไม่มีถอด ไม่มีไข ไม่มีแงะนะคะ เบาะนั่งเบาะแคปด้านหลังเนาะ เป็นเบาะหนังสีดำ เดินตะเข็บได้สีแดง ถ้าพิงหลังบุผ้ามาให้อย่างดีจ้ะ มาดูรถตัวจริงก่อนก็ได้นะ หรือว่าถ้าชลบุรีอยู่ไกลนะคะ สามารถทักเพจพี่ดิลกรถมือสองแล้วก็ตรงตาม map มาได้เลยอ่ะสำหรับรุ่น Z ค่ะ ท้ายกระบะของเขาก็จะมีกล้องถอยให้เนาะ มีกันชน ปักบอกรุ่น Z ตรงนี้เลยค่ะ ฝาท้ายตัดด้วยโครเมียม liner เดิมโรงงานของ D-Max เลยนะคะ ก่อนส่งมอบเนาะทางโชว์รูมสปาน้องให้อีกที เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบชุดนะคะ หัวน็อตด้านท้ายไม่ขยับเลยค่ะ แนวสปอร์ตเดิมโรงงานเนาะ อยากดูรถตัวจริงค่ะ มาที่ชลบุรีได้เลยพิกัดโชว์รูมนะคะ อยู่เส้นชบสามศูนย์ศูนย์เก้าค่ะ เส้นสนามกอล์ฟบูรพาปากร่วมบ่อวินเนาะ สามารถ search พี่ดิลกแล้วก็ตรงตาม map มาได้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนตามหากระบะแคปยกสู เกียร์ออโต้อยู่นะคะ เนยขอแนะนำเจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า รุ่น Z เนาะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน ผ่อน เก้าพัน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดสำหรับพี่ๆท่านไหนเครดิตดีค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรายละเอียดเพิ่มเติมเจ้าคันนี้ติดต่อมาหาเนยได้เลยจ้า